กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมปรับศูนย์ 1212 OCC เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับประชาชนสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ อย่างที่คุณธีรเดชบอกว่าตอนนี้มีผู้เสียหายในออนไลน์ค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
สามารถแจ้งเข้ามาที่ศูนย์นี้ได้เช่นเดียวกันติดตามจากรายงานค่ะ
นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเปิดเผยว่าที่ผ่านมามีมิจฉาชีพเข้ามาหลอกลวงประชาชนจำนวนมากและยอมรับว่ากฎหมายที่มีค่อนข้างล้าสมัยจนเกิดช่องโหว่ซึ่งมีการทำที่เป็นกระบวนการเช่นการขายบัญชีให้มิจฉาชีพพร้อมยอมรับว่าบางบัญชีตำรวจไม่สามารถติดตามได้โดยเฉพาะบัญชีที่อยู่ในต่างประเทศ โดยหลังจากนี้จะพยายามแก้เรื่องกฎหมายโดยเฉพาะบัญชีม้าซึ่งเป็นลักษณะการเปิดบัญชีให้มิจฉาชีพเข้ามาหลอกโอนเงินรวมถึงการดูแลเรื่อง SMS หลอกลวงการขายของผิดกฎหมาย
วันนี้ปัญหาคือบัญชีม้าเนี่ย ยังไม่มีกฎหมาย ที่ชัดเจนว่าเป็นความผิดนะครับ เขาจะคิดว่าถ้าเป็นบัญชีแล้วไปใช้ในการกระทำความผิดและมีส่วนร่วมเนี่ยก็จะถูกดำเนินคดีไปด้วยอันนี้ก็เป็นบางเคสไปแต่ผมคิดว่าวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือต้องเขียนให้ชัดเจนในกฎหมายไปเลยว่าการที่เปิดบัญชี แล้วเอาไปให้มิจฉาชีพ ใช้คือไม่ใช่ตัวเองใช้อะเอาไปขายบัญชีให้คนอื่นใช้เนี่ย มันต้องมีความผิดนะครับเพราะว่า คุณเอาบัญชีไปให้คนอื่นใช้เนี่ยเขาไปทำความชั่วเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่ามันทำไม่ดีอ่ะแล้วคุณยังไปให้เขาอ่ะนะครับมันต้องมีความผิดนะครับผมคิดว่าวันนี้กฎหมายเรื่องนี้ยังไม่มีนะฮะผมคิดว่าต้องเขียนให้ชัดขึ้นต้องปรับปรุงกฎหมาย
สำหรับศูนย์รับเรื่องร้องเรียนปัญหาออนไลน์หรือ 1212 OCC มีหน้าที่เป็นหน่วยงานกลางในการรับเรื่องร้องเรียนก่อนประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับการช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด โดยในปี 2564 นี้ ศูนย์ 1212 OCC ได้รับเรื่องร้องเรียนแล้วกว่า 49,996 ครั้ง ประเด็นที่ถูกร้องเรียนเข้ามามากที่สุดคือปัญหาซื้อขายของทางออนไลน์ร้อยละ 67.11 รองลงมาคือปัญหาเว็บไซต์ผิดกฎหมายร้อยละ 23.06 ซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นปัญหาการสั่งซื้อสินค้าแล้วไม่ได้รับสินค้าหรือได้รับสินค้าไม่ตรงตามที่สั่งไว้มากถึงร้อยละ 47 รองลงมาคือสินค้าไม่ได้มาตรฐานตามที่โฆษณาร้อยละ 29 ซึ่งตัวเลขมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยหลังจากนี้จะขยายช่องทางการรับแจ้งเรื่องผ่านช่องทางไลน์และสำนักงานสถิติจังหวัดเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้มีจุดรับเรื่องร้องเรียนเพิ่มขึ้น ทั้งนี้หากประชาชนหรือผู้บริโภคทำธุรกรรมออนไลน์แล้วเกิดปัญหาถูกโกงหลอกลวงสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนหรือขอคำปรึกษาได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์เบอร์ 12
คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องของการหลอกในออนไลน์เนี่ยมีให้มาเห็นเนี่ยทุกๆวัน มีร้องเรียนเข้ามาที่รายการสถานีประชาชนก็ทุกวันเช่นเดียวกัน ก็เลยทำให้หลายภาคส่วนค่ะเขาพยายามที่จะช่วยเหลือประชาชนจัดตั้งเป็นศูนย์ขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถติดต่อและก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ
ทุกปัญหามีทางออกนะครับที่สถานีประชาชนนะฮะและวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านครับก่อนอื่นถามนะฮะเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับในการตั้งศูนย์ร้องเรียนนี้ขึ้นมาครับท่านครับ
นี่เป็นภารกิจของสำนักงานพัฒนาธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะครับอยู่ในสังกัดของกระทรวงดิจิทัลนะครับที่จะ ดูแลแก้ปัญหาให้ประชาชนเวลามีปัญหา ไลน์นะฮะ ไม่ได้ของไม่ได้สินค้าหรือโดนหลอกลวงพวกนี้นะครับแล้วก็มีการรับเรื่องร้องเรียนมาโดยตลอดทำมาหลายปีแล้วฮะ
ครับ ครับ
แต่ช่วง
ค่ะ
ทีนี้
นี้คดีมันเยอะนะครับและปัญหามันเยอะก็เลยพัฒนาศูนย์ ให้มีกำลังคนมากขึ้นมีระบบที่ทันสมัยขึ้นนะครับ
ครับทีนี้1212 OCC นะฮะอันนี้เอาที่มีผู้เสียหายล่าสุดที่เขาแจ้งมาที่สถานีประชาชนนะเขาก็มีคำถามถามมาว่าเอ๊ะอย่างเขาจะถูกหลอกลวงในแพลตฟอร์มแอบอ้างว่าเป็นแพลตฟอร์มใหญ่ของไทยและก็ต่างประเทศนะฮะแล้วก็ถูกลวงนะครับให้มีการลงทุนแอบอ้างทำภารกิจแบบนี้ แล้วก็เสียหายเป็นจำนวนมากครับสามารถแจ้งไปที่1212ได้ไหมครับท่านครับ
ใช่ก็โทรมาที่1212ครับวันนี้ต่อผ่าน Facebook เว็บไซต์ของ1212นะครับ แล้วก็ทางศูนย์ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยประสานงาน รับเรื่องแล้วก็ติดตามคดีให้นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าบางเรื่องที่มันถ้าเราแก้ได้เร็วเราอาจจะบล็อกบัญชีหรือว่า หรือไม่ก็แจ้งเตือนประชาชนด้วยในเรื่องต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้มันขยายผลไปยังกลุ่มคนอื่น ก็อยากให้ใครพบปัญหาให้รีบแจ้งเข้ามานะครับ
ค่ะท่านคะมีผู้เสียหายหลายคนที่เคยมาขอความช่วยเหลือกับไทย PBS นะคะเขาบอกว่าเขามักจะถูกชักชวนให้โอนเงินไปยังบัญชีบุคคลบุคคลหนึ่งปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วค่ะท่านคะเป็นบัญชีม้าเรื่องนี้บัญชีม้าท่านมีแนวทางที่จะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรคะ
เนี่ยผมก็คุยกับตำรวจอยู่นะครับตำรวจบอกปัญหาคือบัญชีม้าหรือบัญชีที่เปิดแล้วให้คนอื่นใช้ทำผิดกฎหมายเนี่ยมันยังไม่มีความผิดชัดเจนในทางกฎหมายนะครับ ก็แต่ว่าไปมีสมรู้ร่วมคิดรู้เห็นเป็นใจไปทำธุรกิจผิดกฎหมายด้วยกันเนี่ยไม่ผิดแต่ถ้าแค่ยืมบัญชีไปใช้โดยไม่มีส่วนรู้เห็นนี่อาจจะไม่ผิดซึ่งผมว่านี่มันไม่ถูกต้องนะฮะ มันน่าจะมีข้อห้ามเพราะคนที่เปิดบัญชีอะไรให้คุณมิจฉาชีพใช้เนี่ย คุณน่าจะมีความผิดนะมันรู้อยู่แล้วเขาไปทำสิ่งที่ไม่ดีอ่ะแล้วไปทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับกำลังคิดว่าคงต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเรื่องนี้ครับ
ครับท่านครับแล้วในประเด็นที่บางทีตามเว็บไซต์ข่าวหรือว่าแอปอ่านข่าวฮะแล้วผลปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาได้ใช้วิธีการไปโฆษณาซื้อโฆษณายิง
คือจะได้
ad โฆษณาฮะแล้วมีผู้เสียหายเนี่ยกดเข้าไป ชักชวนลงทุนฮะอย่างนี้เราสามารถดำเนินการเอาผิดหรือว่าปิดเว็บนั้นหรือว่าปิดแอปนั้นได้หรือเปล่าครับท่านครับ
จริงๆก็จะไม่พูดนี้เนี่ยไม่อาจจะเป็นภาพกว้างๆนะฮะแต่ในหลักการคือถ้ามีประชาชนร้องเรียนมาว่ามีเว็บหรือมีแอปที่สร้างความเสียหายเนี่ยเราก็บล็อกได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เราปิดกั้นได้นะก็จะพยายามทำเรื่องนี้เท่าที่ตรวจสอบซึ่งตอนนี้เราก็มีระบบ social listening อ่ะก็คือจะมีการติดตามการโพสต์การแชร์เว็บไซต์ต่างในระบบคอมพิวเตอร์ในประเทศเนี่ยแล้วก็คอยเจออะไรที่มันเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือส่อว่าจะผิดกฎหมายผมก็จะรีบปิดกั้นนะแล้วก็ดำเนินคดีนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับถ้าเจออะไรแบบนี้ก็รีบแจ้งเข้ามาที่1212ด้วยนะครับจะได้ช่วยกันดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ ท่านคะเบื้องหลังการทำงานของ 1212 เรามีการขอความช่วยเหลือหรือว่าขอความร่วมมือจากหน่วยงานไหนบ้างคะท่านคะ
อ๋อหลักๆก็เป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับ จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหลายหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวกับไซเบอร์นะครับแล้วก็มีสคบสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับอย.มอก.มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับก็จะเป็นเครือข่ายภาคีคุ้มครองผู้บริโภคนะครับสมาคมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการดูแลเรื่องผู้บริโภคนะครับ ช่วยกันติดตามรวมถึงแพลตฟอร์มนะครับโซเชียลมีเดีย e-market e-commerce ต่างๆเนี่ยครับ เราก็จะมีช่องทางติดต่อกันไว้ทั้งหมดแล้วจะได้คอยประสานงานกันนะครับ
ครับการบริการ
แต่ที่เป็นห่วงที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องโซเชียลมีเดียเนี่ยนะที่อาจจะยังเป็นจุดอ่อนอยู่เพราะว่าโซเชียลมีเดียในเมืองไทยเนี่ยคนใช้เยอะแล้วก็เขาไม่ได้ดีไซน์มาสำหรับการค้าขายนะครับ
ครับ
แต่ใช้การติดต่อสื่อสารมันก็เลยมีตัวปลอมมั่งมีคนมาหลอกลวงใน Facebook ในระบบ โซเชียลมีเดียกันเยอะอันนี้ก็ต้องพยายามแก้ไขต่อไปนะครับ
ครับแสดงว่าถ้าเกิดว่าไปเกี่ยวข้องกับกรณีการถูกหลอกลวงทุกรูปแบบก็สามารถที่จะแจ้งไปที่1212 OCC ได้เลยนี่ใช่ไหมท่านฮะ
ใช่ครับแต่ส่วนว่าคดีจะเป็นอย่างไรคืบหน้าแค่ไหนก็อยู่ที่แล้วแต่ละเคสนะครับแต่ก็เตือนไว้ก่อนนะที่มันยากที่สุดตอนนี้คือประชาชนน่ะคาดหวังว่าจะเอาเงินคืน
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ทางปฏิบัติเนี่ยการจะดึงเงินคืนจากบัญชีเนี่ยมันยากมากเพราะเวลาเราโอนเงินมาให้คนอื่นแล้วเนี่ยเงินมันก็ไม่ใช่เงินเราแล้วเป็นเงินเขาแล้วนะครับแล้วเขาก็จะโอนต่อต่อต่อไปจนไหนไปไหนเราก็ไม่รู้ดังนั้นการได้รับเงินคืนเนี่ยจะค่อนข้างยากมากนะครับก็เลยอยากเตือนประชาชนว่าเวลาจะโอนเงินให้ใครเนี่ย ให้คิดให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคือพยายามอย่าโอนให้ใครเลยนะครับถ้าซื้อของแล้วพยายามให้เป็นเก็บเงินปลายทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะได้ปลอดภัยกับเรานะครับ
ค่ะท่านคะตอนนี้เองค่ะทางหน่วยงานเล็งไปที่คดีไหนหรือว่าเพ่งเล็งไปตรงไหนที่ประชาชนควรที่จะระมัดระวังมากที่สุดไหมคะอย่างเช่นเรื่องของการลงทุนนะคะ
แต่ผมว่าตอนนี้ที่ระวังที่สุดก็คือเรื่องของ SMS ที่ส่งมาแล้วให้เราไปกดลิงก์นะเช่นว่าได้รับรางวัลได้รับเงินกู้นะครับพวกนี้ไม่อยากให้กดเข้าไปหรือไปร่วมไปดูหรือไปเชื่อพวกนี้นะครับว่าไม่มีจริงนะฮะหลอกลวงทั้งนั้นนะครับอันนี้อันดับแรกสองก็คือพวกการซื้อขายของผ่านโซเชียลมีเดียพวก Facebook Account ที่เราไม่รู้จักตัวตนนะฮะเจอใน Facebook มันตัวปลอมมันเยอะมากนะครับก็อยากให้ระมัดระวังหน่อยนะไม่อยากให้ไปซื้อขายของผ่านโซเชียลมีเดียกับคนที่เราไม่รู้จัก นะครับ
ค่ะ
ฮะ
ที่โดนหลอกนี้ก็มาจากไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับที่เป็นตัวปลอมมิจฉาชีพที่แฝงเข้ามาแล้วก็หลอกว่าขายของดีของราคาถูกอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเชื่อเขาก็เสียหายกันเยอะนะครับ
ครับแผนการในการป้องปรามหรือว่าป้องกันนี้นะฮะมีช่องทางตรงไหนที่สามารถให้ประชาชนเข้าไปรับชมได้บ้างไหมฮะ
ตอนนี้ผมพยายามทำเรื่องประชาสัมพันธ์อยู่นะฮะเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปทำเป็นการให้ความรู้ประชาชนเป็นการเผยแพร่รูปแบบต่างๆที่คนโดนหลอกเนี่ยแล้วก็ไปสื่อสารประชาชนรู้เยอะๆจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับอันนี้ทำอยู่ แล้วก็มีเว็บไซต์มี Facebook ต่างๆของเราก็ช่วยกันติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากทางสื่อมวลชนแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะฮะดาราแสดงก็อยากให้ช่วยกันนะครับแนะนำประชาชนให้มีความตื่นรู้เท่าทันพวกสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้ด้วยนะครับ
ค่ะเอาละเบื้องต้นตรวจสอบเพียงเท่านี้ค่ะท่านคะขอบพระคุณนะคะท่านชัยวุฒิ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ธนาคมานุสรณ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ
ครับดังนั้นนะฮะสำหรับผู้เสียหายที่ได้แจ้งเข้ามาว่า สุดท้ายแล้วคือว่าเขาไปแจ้งความบอกว่าคดีไม่มีความคืบหน้าลองโทรไปที่ 1212 OCC แล้วกัน
ค่ะ
นะประเด็นที่ว่าถูกฉ้อโกงหรือถูกล่อลวงทุกอย่างเลยแล้วกันแบบนี้นะที่เกี่ยวข้องกับทางออนไลน์นะฮะ